ตีฆ้องร้องข่าวบอกกล่าวเล่าสารเข้าถึงชาวบ้านโดยกระทรวงมหาดไทยและกรมประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทุกท่านทั้งหลายครับตีฆ้องร้องข่าวในวันนี้เรื่องแรกเป็นเรื่องของการติดตามสถานการณ์ที่พี่น้องที่รักของกระผมทุกท่านหลายท่านเลยทีเดียวคงจะได้ยินข่าวคราวกันแล้วในเรื่องราวของชาวอิสราเอลที่เข้ามาท่องเที่ยวและพักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียกันมากมายเลยทีเดียวครับอ้าวหลังจากที่มีประเด็นเกิดขึ้นว่าชาวอิสราเอลนั้นผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมาอาศัยอยู่ที่อำเภอปายเป็นจำนวนมากถึงขนาดห้ามคนไทยเข้าไปในพื้นที่นั้นโอ้โหโอ้โหต้องร้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับว่าโอ้ my god มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันเลยทีเดียวขนาดนี้เหรอครับเอ้าดังนั้นแล้วท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนางออนาซากิฟเอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยท่านก็ได้พากันลงพื้นที่เพื่อไปติดตามสถานการณ์แล้วก็รับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยครับทีนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็บอกว่าจากการลงพื้นที่ไปที่อำเภอปายซึ่งท่านก็ไปเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์แล้วก็รับฟังข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอำเภอปายนี้โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับว่านักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่ปรากฏเป็นข่าวซึ่งทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายนี่นะครับหลายต่อหลายคนตกอกตกใจกันหมดเลยอกอีแป้นกันจะแตกแล้วนะครับท่านก็เลยรับหน้าที่ไปสืบหาข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชนแหละครับแล้วก็จะกลับมาอธิบายความในสิ่งที่เกิดขึ้นให้พี่น้องประชาชนที่รักของผมทั้งหลายได้ฟังกันครับเพื่อลดความกังวลของพี่น้องประชาชนคนไทยโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็บอกว่านี่ถ้าไม่ได้มาเห็นกับตาตัวเองเนี่ยนะครับท่านบอกว่าแย่เลยทีเดียวครับเพราะว่าท่านก็ฟังข่าวติดตามข่าวทางโซเชียลมีเดียที่แชร์กันไปท่านก็คิดไปไกลเหมือนกับพี่น้องคนไทยหลายหลายคนเหมือนกันครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าอำเภอปายนี้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่สำคัญของไทยเราเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยอย่างไรก็ตามครับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะๆมันก็คึกคักสิครับทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็เป็นไงครับมีรายได้ขยายมูลค่าทางเศรษฐกิจของอำเภอปายได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอำเภอปายนั้น มีธรรมชาติที่สวยงาม มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวต่างชาติกันมากมายในวันที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปที่อำเภอปายลงพื้นที่ในวันนั้นท่านก็ไปกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วครับแล้วก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าเรื่องที่เป็นข่าวแชร์กันไปในโซเชียลมีเดียต่างๆนานานั้นไม่ได้เป็นความจริงแต่ประการใดเลยนะครับท่านบอกว่าหลายประเด็นเรื่องที่เป็นข่าวเหล่านั้นไม่ได้เป็นความจริงใดๆเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีหลายประเด็นที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงมีการเมากันไปพูดกันไปก็ลูกอีช่างเมานี่แหละครับแบบเกินจริงกันไปเยอะแยะเลยทีเดียวไม่ได้มีประเด็นเรื่องการแทรกซึมการครอบครองการเข้ามาอยู่เป็นการถาวรหรือทำลายความมั่นคงใดๆไม่มีทั้งสิ้นครับมีแต่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวจำนวนมากก็เท่านั้นเองครับแต่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางคนนั้นอาจจะพักอยู่นานหน่อยก็เพราะว่าอำเภอปายนั้นอากาศดีมีวิถีชุมชนที่ชาวต่างชาติเขาชื่นชอบครับแต่ว่าทุกคนที่มาท่องเที่ยวเขาเคารพกฎหมายไทยอยู่ในกฎระเบียบแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมใดๆที่จะเป็นภัยหรือทำให้คนในพื้นที่นั้นได้รับความเดือดร้อนพอถึงเวลาเคารพธงชาติ 8 นาฬิกาเพลงชาติดังขึ้นโอ้โหท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านบอกว่าเห็นชาวต่างชาติเขายืนตรงเหมือนกับพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับแรกๆชาวต่างชาติก็อาจจะคงงงๆแหละครับแต่พอสืบสาวราวเรื่องหลังๆเนี่ยพอเพลงชาติดังขึ้นยืนตรงกันเป๊ะเลยทีเดียวอันนี้ท่านบอกว่าท่านเคยเห็นใน YouTube แล้วก็ TikTok น่ารักมากๆแล้วก็น่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียวครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็บอกว่าทุกวันนี้นั้นอำเภอปายมีการหลั่งไหลของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยเข้าไปในพื้นที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็เลยอาจจะส่งผลให้ความสงบที่เคยมีมาแต่เก่าก่อนนั้นจางหายไปเปลี่ยนเป็นความคึกคักที่เพิ่มมากขึ้นมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับไม่เป็นไรแต่ต้องไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นต้องไม่มีการคุกคามต้องไม่มีขาใหญ่ต้องไม่มีนักเลงต้องไม่มีมาเฟียและต้องไม่มีการมาฟรีเที่ยวฟรีกินฟรีนะครับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่มาเนี่ยจะต้องใช้เงินมาสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอปายซึ่งเรื่องเหล่านี้นั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแหละครับท่านก็ย้ำอีกว่าทุกอย่างนั้นต้องเป็นไปตามกฎหมายและไม่ทำให้คนไทยและพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนครับทีนี้มาฟังท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยครับคือคุณออนาซากิฟท่านทูตรัฐอิสราเอลท่านก็บอกว่าทุกวันนี้นั้นมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มเป็น 300,000 คนกันเลยทีเดียวในช่วง 3-4 ปีก่อนนะครับจากการลงพื้นที่ท่านก็ไปสอบถามชาวอิสราเอลที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยต่างก็ตอบว่าชอบมาเที่ยวที่อำเภอปายเพราะว่าที่อำเภอปายนี้นั้นปลอดภัยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นท่านทูตท่านก็เลยขอความกรุณาพี่น้องคนไทยทั้งหลายนี่นะครับท่านก็ใช้คำว่าอย่าตีตราบาปนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเพราะว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างท่านว่าอย่างนี้ครับในฐานะที่ท่านเป็นเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยท่านก็ได้กำชับว่าให้ช่วยกันสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้พี่น้องชาวอิสราเอลที่มาเที่ยวในเมืองไทยนั้นให้ได้เข้าใจวัฒนธรรมไทยที่ถูกต้องเขาก็จะได้พยายามปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดครับและที่สำคัญนั่นก็คือว่าต้องสร้างองค์ความรู้ do and don't do คือทำ don't คืออย่าทำนั่นก็คือว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้สุดท้ายแล้วท่านทูตท่านก็ได้กล่าวคำขอโทษแทนชาวอิสราเอลบางส่วนต้องใช้คำนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายไม่ได้เหมารวมทุกคนนะครับที่อาจจะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเอาแหละครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับมาถึงตรงนี้แล้วผมว่าพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปายคงจะคลายความกังวลและก็สบายใจกันได้แล้วนะครับหากเห็นอะไรไม่เข้าท่าเข้าทางรบกวนพี่น้องฟ้องไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันได้เลยครับเพื่อให้ท่านผู้ว่าราชการนั้นนำเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านก็พร้อมดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยแหละครับมาถึงเรื่องต่อไปวันนี้เราจะไปปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ครับเป็นการมอบสิทธิผู้พิการ7ประเภทซึ่งลงทะเบียนใช้เน็ตฟรี 1,100,000 คนครับในเรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เป็นผู้พิการทั้งหลายแหละครับเพราะว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ตัวย่อเขาว่าอย่างนี้นะครับโดยท่านวราวุฒิศิลปะอาชาได้ออกมาบอกว่าทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้รายงานให้ทราบถึงความร่วมมือของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกับกสทช.ก็ได้มีการจัดทำโครงการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับคนพิการเลยครับก็เป็นการสนับสนุนและสร้างโอกาสให้คนพิการที่มีความยากจนในประเทศไทยนั้นสามารถเข้าถึงบริการโทรคมนาคมพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ครอบคลุมการพัฒนาภาคการศึกษาสาธารณสุขและบริการภาครัฐจึงได้มีการจัดทำ MOU กันระหว่างกสทช.
แล้วก็บริษัทบางกอกเทลลิงก์จำกัดก็เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตามศักยภาพโดยโครงการนี้นั้นจะมีผู้พิการที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจำนวนถึง 1,100,000 คนกันเลยทีเดียวที่จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีแบบไม่จำกัดปริมาณด้วยความเร็วอินเทอร์เน็ตไม่ต่ำกว่า 20 เมกะไบต์เป็นระยะเวลา 6 เดือนคือตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นะครับสำหรับผู้พิการที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้นั่นก็คือเป็นผู้พิการที่มีความยากจนจำนวน 1,100,000 คนซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการในฐานข้อมูลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 ครับและที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2556 ครับและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยครอบคลุมผู้พิการที่มีสิทธิ์ 7 ประเภทได้แก่ครับ 1. พิการทางการมองเห็น 2. พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย 3. พิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย 4. พิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม 5. พิการทางสติปัญญา 6. พิการทางการเรียนรู้และ 7. พิการทางออทิสติกครับซึ่งผู้พิการทั้ง 7 ประเภทนี้นะครับสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้คนละ 1 สิทธิ์เท่านั้นท่านไม่สามารถที่จะโอนสิทธิ์ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับยกเว้นกรณีผู้พิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมผู้พิการทางสติปัญญาผู้พิการทางการเรียนรู้และผู้พิการทางออทิสติกอันนี้เป็นข้อยกเว้นที่มีผู้ดูแลทำบัตรคนพิการแทนแบบนี้สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้แล้วก็สามารถเลือกใช้เบอร์มือถือเบอร์เดิมหรือจะไปรับซิมการ์ดอินเทอร์เน็ตสำหรับเบอร์ใหม่ก็ได้อีกด้วยครับในขณะที่ทางกสทช.นั้นก็ได้สนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนของรายการส่งเสริมการขายของบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นเงิน 107 บาทต่อเดือนต่อคนครับเป็นระยะเวลา 6 เดือนรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับพี่น้องครับอ้าวยังไม่พอครับกสทช.ยังสนับสนุนศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสาธารณะเพื่อกระตุ้นการเปิดใช้บริการซิมการ์ดอินเทอร์เน็ตของคนพิการและบริษัทบางกอกเทลลิงก์จำกัดก็มีการสนับสนุนต่ออีกในเรื่องการให้บริการอินเทอร์เน็ตแบบเติมเงินแล้วก็ไม่จำกัดปริมาณด้วย ด้วยความเร็วอินเทอร์เน็ตไม่ต่ำกว่า 20 เมกะไบต์ครับโดยใช้ซิมการ์ดอินเทอร์เน็ตเครือข่ายของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนั่นแหละครับยังไม่พอครับยังจัดให้มี call center ทางโทรศัพท์และแอปพลิเคชัน LINE สำหรับช่วยเหลือให้ข้อมูลและคำแนะนำการใช้งานรวมถึงจัดทำวิดีโอแนะนำการใช้งานที่มีภาพเสียงและภาษามือด้วยนะครับเรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็ม full option กันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับหากท่านมีข้อสงสัยกรณีใดๆก็ตามในเรื่องนี้สอบถามไปที่กสทช.เขาแหละครับสายด่วน 1200 จำง่ายๆสายด่วนกสทช. 1200 ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับมาถึงช่วงท้ายของตีฆ้องร้องข่าวกันแล้วนะครับในเช้าวันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอย่าลืมกันนะครับเชิญชวนพี่น้องที่รักทุกท่านติดตามรับฟังรับชมรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าครับหลังเคารพธงชาติเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีครับซึ่งดำเนินรายการโดยจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีล่ะครับท่านก็จะมาพูดคุยในประเด็นสำคัญมากมายอย่างเช่นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีสั่งการเรื่องการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าในคณะรัฐมนตรีที่มีการประชุมกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรีก็สั่งการว่า 30 วันบุหรี่ไฟฟ้าต้องจบครับพี่น้องแล้วยังมีประเด็นเรื่องเร่งแก้ปัญหาสินค้าเกษตรประมงแล้วยังมีประเด็นอีกครับเรื่องนายกรัฐมนตรีเปิดเทศกาลสงกรานต์มหาสงกรานต์ 2025 ครับสาดความสุขด้วยสายน้ำซึ่งยืนยันว่าปีนี้นั้นจัดใหญ่รับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกกันเลยทีเดียวครับยังมีประเด็นในเรื่องของกระทรวงแรงงานชวนคนไทยไปทำงานเกาหลีใต้ไม่ต้องเป็นผีน้อยกันแล้วครับในเกาหลีใต้ก็ทำงานได้ครับแล้วยังมีสุดท้ายเรื่องข้อสั่งการในการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดไว้แล้วว่าไม่จบไม่เลิกครับพี่น้องในเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับสามารถติดตามได้นะครับในเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าหลังเคารพธงชาติ 8 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีติดตามรายละเอียดได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และเครือข่ายวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับนอกจากนี้ยังมีช่องทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD แล้วก็มี NBT 4 ภูมิภาคกันด้วยแล้วยังมี TV 5 HD แล้วก็ยังมีช่องทาง MCOT HD ช่อง 30 ครับทางออนไลน์ก็ที่ PRD แต่ว่าตัวเขียนอย่างนี้นะครับ PRD แล้ว double E ตัว E 2 ตัวครับ พร้อมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์อีก ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ใครที่มี Facebook ก็สามารถพิมพ์ในช่องค้นหา โดยพิมพ์คำว่า Radio Thailand เข้าไปก็จะเจอนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทาง NBT ก็พิมพ์คำว่า NBT ออนไลน์ HD เข้าไปที่ช่องค้นหาใน Facebook ของท่านก็จะเจอครับ รับฟังวิทยุออนไลน์กันได้ด้วย แล้วก็รายการย้อนหลังกันได้ที่ prdee.prd.go.th ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ตีฆ้องร้องข่าวนำมาเสนอพี่น้องประชาชนในวันนี้ หมดเวลาแล้วครับ ตีฆ้องร้องข่าวลาไปก่อนนะครับ ผมบุญมา ศรีหมาด สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับ